คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับในช่องมูเตรวยนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาในเกม Battleground Royale นั่นเองค่ะ สัญลักษณ์คร่าวๆในเกมนี้นะคะ จะมี scatter จะมี Wild เนาะแล้วก็คือ Wild เกมนี้ค่ะ จะเป็น Wild แบบตัวคูณสูงสุดนะทุกคน แล้วก็จะมี scatter จะต้องได้ 3 ตัวนะคะ ถึงจะเข้า 8 ฟรีในเกมนี้เลยเนาะเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาในทุน 300 บาทนะทุกคน เราไปเดิมพันที่เท่าไหร่ก่อนดีอ่ะ 20 เลยแล้วกันเนาะ มาเปิดประเดิมด้วย 20 บาทเลยนะทุกคนเนาะ ไปกันเลยนะ เกมนี้นะทุกคนก็จะมีการซื้อฟีเจอร์ด้วยนะทุกคน เกมนี้นะ มา ไปกดกันเลยทุกคน นะ scatter มาให้ตัวเดียว หลงมาอยู่1ตัวนะทีละ1ตัวนะทุกคน มาดิ วายมาทุกคน เอาดิ เพิ่มตัวคูณไปเลยอ่ะ คูณ3เลยสวยมากทุกคน ไป คูณ5คูณ4คูณ5ไปเลยอ่ะ คูณ6หรือเปล่าฮะรางวัลก้อนโตเข้าแล้วนะทุกคนเนาะ มาเลย เอาดิสุดจัดแล้วรอบนี้นะทุกคนเนาะรางวัลก้อนโตนะคะ225 บาทนะคะ เราไปกันต่อเลยทุกคนรอบนี้ขอไปเปลี่ยนอีกเนาะเปลี่ยนเบ็ดอีกเท่าไหร่อ่ะ90เท่าไหร่ดีอ่ะ50ก่อนแล้วกันเนาะ มา เมื่อกี้20เนาะเพิ่มมาอีก30เนาะเป็น50นะทุกคน ไม่กล้าเพิ่ม100ก่อนเนาะ มีงบไม่พอนะทุกคนเนาะ ขอปั่นรอบนี้สักรอบนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันต่อแบบยาวๆนะ สะสมเงินก่อนนะทุกคน มาขอสวยๆนะ วายมาแล้ว วายแบบ เพิ่มตัวคูณมาแล้วทุกคน มา คูณ6ไปกันต่อจบที่คูณ6นะ มา คูณ3อีก คูณ4อ่ะ เอาดิ มาเอาอีกแล้ว มาให้อย่างสวยเต็มหน้าจอไปเลยเอาดิ เขาเรื่องนะทุกคน มาไปกันต่อ มา scatter มาให้ตัวเดียวทุกคนลงมาอีก ขอฟรีสักรอบซิทุกคน เข้าแต่วายนะ scatter ไม่ให้เลยนะทุกคนเข้าไหมทุกคนได้2ตัวแล้วนะอีก1ตัวนะ ลุ้นกันไปนะ ได้ไหมทุกคนเข้าหรือเปล่า ยังไม่เข้านะทุกคน ไป เราไปกันต่ออ่ะ มาอีกตัวหนึ่งลงมาอีก ไป ลุ้นกันไปแบบยาวๆเลยรอบนี้ทุกคน มา เอาวายก็ได้ไว้ทุกคน มาสะสมวายกันไป มาเอาดิอย่างสวยทุกคน ไปกันเลยฮะคูณ4 คูณ5ไปเลย สุดจัดละคูณ6อะคูณ7เอาดิ คูณ8หรือเปล่ารางวัลก้อนโตก็มาแล้วทุกคน เลิศไปเลย มารางวัลก้อนโตนะคะ 1,055 บาทเนาะได้เพิ่มมาทีละนิดนะทุกคนไปทุกคนเราไปกันต่อรอบนี้ขอไปเปลี่ยนเบ็ดเป็น100อะรอบนี้ไป100เลยนะทุกคนเนาะ มีทุนเพิ่มมาให้เราละทุกคน scatter เข้า2ตัวเฮ้ย3ตัวก็มาเว้ยรอบนี้นะทุกคนเนาะเราได้ลุ้น8ฟรีกันแล้วนะทุกคนเนาะ มาเราไปลุ้น8ฟรีกันเลยอะ รอบนี้เราได้เสี่ยงโชคแบบง่ายๆเลยนะทุกคน มา วายมาให้อย่างสวยนะทุกคน บวกไปเลย เอาดิ มาอีกทุกคน ขอสวยๆสักตานะทุกคน มา มันต้องเข้าทุกคน ตอนนี้ยังเราเหลือการหมุนฟรีอีก3รอบแล้วนะ เอาดิ อย่างสวยทุกคน มา เอาดิ คูณ3มาคูณ4เลยอ่ะคูณ5หรือเปล่ายังไม่ได้นะทุกคน มาเหลือ2รอบละ โอ้โหอย่างสวยทุกคนเอาดิ คูณ6ไปเลยอ่ะสุดจัดอ่ะ มา ปังไม่ไหวทุกคน คูณ9ไปเลย คูณ10ไปเลยฮะ ไม่แตกได้ไงทุกคนมันต้องแตกสิรางวัลก้อนโตก็เข้านะทุกคนเนาะ มาแบบรัวๆติดกันเลยทุกคนเพิ่มตัวคูณแบบโหดมากอะ ไปกันแบบยาวๆเลยรางวัลก้อนโตอะรางวัลเมกาก็มาแล้วทุกคนเนาะ 3,000 กว่า 4,000 แล้วทุกคน ไปกันแบบรัวๆนะมาในเดิมพันที่100นะทุกคน มาระดับ super mega ก็มารอบนี้ สุดจัดแล้วทุกคนอะระดับ super mega นะ 5,375 บาทนะทุกคน ไปกันต่อเลยเหลือการหมุนฟรีอีก2รอบแล้ว มา คูณ11อีกอะ และเราก็มาในรอบสุดท้ายแล้วเนาะ ต่อไปเราก็มาดูรางวัลรวมทั้งหมดกันนะทุกคนเนาะ รางวัลรวมทั้งหมดนะคะ8ฟรีนะคะ จบอยู่ที่ 920 นะ รอบนี้แบบมาแบบปังมากประเดิมดีมากทุกคน ไปทุกคนรอบนี้ขอไปเปลี่ยนเดิมพันแบบสุดๆอะทุกคนอะไป500ดีกว่าเนาะ มาเลยรอบนี้ขอเดิมพันที่500ไปเลยทุกคน มันต้องปังนะทุกคนรอบนี้มันต้องไม่พังนะทุกคน ไป หมุนกันไปต่อยาวๆเลยทุกคน มา สุดละรอบนี้500แบบเต็มที่เลยทุกคน แต่ก็ถือว่ายังเดิมพันไม่สุดของเกมนี้นะทุกคนเนาะ ยังมีเพิ่มราคาอีกนะทุกคนเนาะ แต่ขอจบแค่500พอนะทุกคน มา สักตานะทุกคนสักดอกอะมาตัวเดียว scatter อะ เข้าสักรอบสิทุกคนขอหนึ่งรอบนะทุกคน ลุ้นอะ วายมาอีก ยังไม่ได้นะทุกคนเอ้ยทุกคนเขา2ตัวแล้วลุ้นอีก1ตัวได้หรือเปล่า ลุ้นกันไปอะ ได้ไหมอะรอไหล ลุ้นกันต่อ ได้ไหมทุกคน ได้แล้วทุกคน scatter 3ตัวเข้าในช่วงหมุนฟรี8ฟรีเลยนะทุกคนเนาะ ไปกันเลย ไปกันแบบสวยๆกันต่อเนาะทุกคนเนาะ มาเลย เอาดิ ต้องมีสักรอบนะทุกคน มันต้องเข้าสักรอบนะทุกคน มาอย่างสวยทุกคน การหมุนฟรีเหลือ4รอบแล้ว มาโอ้โหอย่างโหดทุกคน เอาดิ สุดจัด ไปเลยรางวัลก้อนโตก็มาทุกคนเต็มหน้าจอแบบโหดสัสทุกคน รางวัลก้อนโตนะคะ 12,750 รอบนี้แบบสุดจัดมากอะทุกคนปังไม่ไหวไปกันต่อเลย เหลือการหมุนฟรี3รอบแล้วทุกคนแต่อีก ขออีกสักดอกนะทุกคน ปังไปเลยละรอบนี้ทุกคน เหลือรอบสุดท้ายแล้วเนาะ เราก็มาดูรางวัลรวม ทั้งหมดเนาะ8ฟรีกันเลยนะทุกคนเนาะ8ฟรีทั้งหมดเนาะ จบอยู่ที่ 19,325 นะสุดจัดไปเลยและปังมาก วันนี้โซดาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะทุกคนขอตัวไปถอนเงินแป๊บนะเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจกับเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย